มาดูกันค่ะว่าจะเล่นน้ำเป็นไหม วันนี้จัดอ่างใหญ่ให้เลย ดูสิ อ่างใหญ่จริงๆนะจ๊ะ โอ้ยตื่นเต้น หนูจะเล่นได้ไหมเนี่ย ดูสิว่าจะมีปัญญาเข้าไปในอ่างไหม นี่แหละค่ะ อ่างเล็กเล่นแป๊บๆก็เต็มสกปรก เอาอ่างปูนให้เลยคราวนี้ดูสิ มันจะลงเป็นไหม ข้างในอ่างนั้นเอาอิฐบล็อกไว้ให้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะขึ้นไม่ได้ มาจับตาดูก่อน อายุขนาดนี้นี่ซื่อบื้อ อยากเล่นน้ำแต่เล่นไม่ได้ ขาไม่ถึง จะมีใครสอนเขาไหมเนี่ย มาละ ไอ้ก๋วยเจ๋งมาละ จะสอนได้ไหม ดูสิ เราจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการดูว่าลูกห่านจะเล่นน้ำเป็นไหมนะคะ เล่นในอ่างเนี่ยเล่นเป็น โอ้ยมันไปกินต้น แก้วมังกรเลย โอ้โห มันร้ายแฮะ อยากเล่นน้ำ ดีค่ะ เล่นน้ำไม่เป็นก็อย่างนั้นพอ ได้แต่มองน้ำใสๆ ไม่สนแฮะ ดูสิ ไอ้ขาวกับไอ้เทา ใครจะสอนน้องก่อนกัน นี่รู้สึกว่าจะสนใจต้น แก้วมังกรมากเลย กินได้ด้วยเหรอ ดีค่ะ ต้นแก้วมังกรตัวนี้ลามไปทั่วเลย อ่ะ กินให้หมดนะ อยากเล่นน้ำแต่เล่นไม่เป็นครับ ใครจะสอนใครเล่นน้ำกัน ดูสิ